มาดูกิจกรรมดีๆนะคะในการรณรงค์ให้ทุกคนนะคะได้รู้เท่าทันสื่อค่ะ ซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 นะคะได้จัดกิจกรรม Road Show เอ๊ะก่อนเชื่อชัวร์แล้วค่อยแชร์นะคะรณรงค์ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 โดยส่วนแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรม Road Show เอ๊ะก่อนเชื่อชัวร์แล้วค่อยแชร์ตามโครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางสาวสุนิตามินซาผู้อำนวยการส่วนแผนงานและพัฒนางานประชาสัมพันธ์ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ชี้แจงวัตถุประสงค์และมีนายศักดินันท์เหมันผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ให้การต้อนรับที่อาคารโดมกิจกรรมโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายในงานมีการให้ความรู้ในเรื่องของการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อในรูปแบบของทอล์กโชว์โดยมีนายกรวิทย์จันทร์ภูลนักสื่อสารมวลชนชำนาญการ TikToker นะคะพร้อมด้วยทีมงานจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาและการแสดงดนตรีของวง YRS Band ของนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์โดยมีนักเรียนและครูโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน
ทั้งนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะองค์กรของรัฐที่ทำหน้าที่ด้านการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน จึงได้จัดกิจกรรม Road Show เอ๊ะก่อนเชื่อชัวร์แล้วค่อยแชร์ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านการรู้เท่าทันสื่อ การใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ปลอดภัยและเกิดประโยชน์ ต่อการดำเนินชีวิต โดยเน้นทักษะการวิเคราะห์ การประเมินเนื้อหา และการมีส่วนร่วม ให้สามารถใช้สื่อดิจิทัลให้เกิดประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ ควบคู่กับการสร้างคุณธรรม อันเป็นพื้นฐานที่ดีงามของสังคม ช่วยให้เยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆด้วย